สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยมาตามแนวทางของน้านัยนะครับ น้านัยพ่อค้านะครับ เพิ่นว่ามีแนวทางของหยังล่ะครับ หม่องอันลานมันเก่าเนี่ย
ลานอ้อย
ลานอ้อยเห็นบ่
ลานอ้อยเก่า อยู่ฝั่งซ้าย
ที่เขาเฮ็ดอันคาเฟ่อันนั้นบ่แม่ คาเฟ่อันพญานาคกันนะ
แม่นนั่นล่ะ นั่นล่ะ
โอ้ คือผู้บ่หันเพิ่นดีบ่แม่ แม่ได้นำเพิ่นบ่งวดว่าหั่น
บ่
เขาเจ้าดังเป็นกลุ่มบ่ครับ
เออ ก็ในกลุ่มเขาเจ้าน่ะได้ เขาเจ้าเนี่ย ผู้ไปเพิ่นก็รู้จักจังซี่นะ
ผู้ไปก็ได้เห็นบ่แม่ แม่น จังซี่บ่ แต่ว่าถึงยินว่าเขาเจ้าว่าถืกคักถืกงานนี่บ่แม่
แม่น
แม่นอยู่ โอ้ แม่จอบนำเขาเจ้าบ่งวดนี่
เพิ่นว่าให้รำบวงสรวง เพิ่นสิรำบวงสรวงปู่จังซี่
แต่สิได้เนาะแม่เนาะ พอดีอันผมเฮ็ดช่องยูทูบแม่ ช่องยูทูบเกี่ยวกับหวยเฮานี่ล่ะ ก็เลยได้ยินข่าวมา เลยมานำเบิ่งแม่นบ่ดอก จ้างรถแห่เลยบ่แม่ ฮาด นี่สิได้เนาะ เดี๋ยวมาบ่ได้ ญาติไปธุระอยู่ ไปเฮ็ดบุญอยู่ นะครับ โอ้ แม่นอีหลีนะครับ พี่น้องเอฟซีนะครับ ถามแล้ว ถามคุณแม่แล้วว่าแม่นอีหลีนะครับ สถานที่ทั้งนั้นล่ะ ที่เพิ่นว่าเมื่อกี้นะครับ ที่หมอรวยพาไปเบิ่งนั่นแหละครับ เพิ่นว่ามีฮอดจ้างรถแห่นะครับงวดนี้ แต่ว่าบวงสรวงวันที่ 15 เนาะแม่เนาะ วันที่ 15 นะครับ เด้อนะครับ สำหรับแนวทางไอ้ภูมิพญานาคนะครับ คุณแม่ว่าเขาเจ้าจ้างรถแห่จ้างหมอลำ งวดก่อนว่าเขาเจ้าถูกเลขประทัดใช่ไหม
แม่น เขาเจ้า เขามาบวงสรวงเพิ่นก็ถืก
ไม่ได้เนาะ เอานะครับ ขอบคุณแม่หลายๆ นะครับ ที่แบ่งปันเด้อนะครับ นะครับ มาถึงสถานที่แล้วเด้อพี่น้องนะครับ สถานที่เขาเจ้าว่ามีโชคกันนะครับ ก็พามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ นี่ บายศรีทำบุญ 100 ธูปขอหวย 20 บาทนะครับ เป็นการเสี่ยงโชคนะครับ เมื่อกี้หมอรวยทำบุญไป 100 นะครับ ก็บายศรีไปทำบุญนำเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับ โชคโชคมันๆ กันนะครับ พามาฮอดสถานที่จริงนะครับ มื้อนี้เคยเป็นลานมันเก่านะครับ รู้สึกว่าเขาเจ้ามาขอพรนำเพิ่นมีโชคนะครับ ถึงสามตัวสองตัวนะครับ ยินว่าเพิ่นจะบวงสรวงวันที่ 15 นะครับ สาธุนะครับ สถานที่นะครับ เพิ่น โอ้ นะครับ ตรงนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวหมอรวยพาไปขอโชคลาภนะครับ จากองค์ปู่เพิ่นนะครับเนาะ เขาเจ้าว่ามีโชคก็คือสถานที่แห่งนี้นะครับ ที่ว่ามีโชคสามตัวหลายงวดแล้วนะครับ หมอรวยสอบถามไทบ้านนะเขาเจ้านะครับ เขาเจ้าว่าเพิ่นโชคหมานอยู่สถานที่แห่งนี้นะครับ หมอรวยก็จะเลยมาขอจุดธูปขอโชคลาภจากเพิ่นให้พี่ให้น้องให้เอฟซีนะครับ อันนะครับ หมอรวยก็ได้จุดธูปขอพรนะครับเด้อ ขอลูกหลานมีโชคมีลาภนำเด้อปู่ย่าเอ้ยนะครับ จุดธูปขอแล้วเด้อพี่น้องนะครับ สิได้โชคนำเพิ่นบ่นะครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ หามีโชคกันนะครับ ถ่ายบรรยากาศนะครับ เป็นนาคีคาเฟ่นะครับ ว่านะครับ เป็นนาคีคาเฟ่นะครับ มันก็สิมีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับ สำหรับจุดธูปขอนะครับ โอ้ มีปิงปองพร้อมพี่น้องนะครับ เป็นเฮ็ดดีนะครับ เป็นคาเฟ่นะครับ แต่ว่าได้ยินข่าวว่าตรงนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่เขาเจ้าถืกเลขกันสามตัวบักหลายเลยพี่น้องนะครับ ทั้งบนทั้งล่างกันแซวนะครับ ที่ได้ยินข่าวมาจากน้าในนะครับ คนที่เพิ่นถูกเลข ว่าไทบ้านถืกเลขกันเบิดนะครับ ถืกกันบักหลายนะครับ คือสถานที่แห่งนี้นะครับ ถืกเลขสามตัวกัน ถึงสองงวดสามงวดนะครับ แต่ว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะบวงสรวงวันที่ 15 นะครับ หมอรวยก็เลยมาสืบหานะครับ สถานที่ที่ว่านะครับ เดี๋ยวก็เลยมาจุดธูปขอโชคขอลาภไปก่อนในมื้อนี้นะครับ หามีโชคเพื่อนบ้านก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีโชคฮานอยก็ได้นะครับ ในงวดนี้ หรือจะเป็นเลขใหญ่ก็ได้นะครับ ก็ลองจุดเบิ่งนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์นะครับ เฮาก็มาถ่ายทำให้นะครับ มีเอฟซีหลายคนบอกให้หมอรวยมาถ่ายให้แน่นะครับ มีไหนำโชคนำเด้อพี่น้องนะครับ ไหนำโชคก็มีเด้อพี่น้อง เอานะครับ สิลองขอสองตัวล่างเด้อพี่น้อง สาธุ แม่นาคีเอ้ย ลูกหลานมาขอสองตัวล่างเลยเด้อ ขอเลขสองตัวล่างนะครับ ขอพรให้มีโชค ให้ดื้อดัง ให้ชื่อเสียงอยู่วัดลือนามนะครับ อ้าว มีเลข 1 เด้อพี่น้องนะครับ เป็น 1 ตัวแรกหมอรวยได้ 1 นะครับ หมอรวยขอสองตัวล่างนะครับ เอาลงใหม่นะครับ เผื่อคนใหม่เด้อพี่น้องนะครับ ขอให้ถืกตรงๆ สองตัวล่างเด้อ มาแผ่บารมีปู่ย่าเด้อ ให้หมอรวยสะพานบุญ 18 นะครับ เป็น 8 เด้อพี่น้องนะครับ เป็นเลข 18 นะครับ สำหรับสองตัวนะครับ ให้เงินให้ทองให้โชคลาภนะครับ 18 นะครับ แต่ว่าเลขธูปเฮาก็ประมาณนี้นะครับ หมอรวยก็จุดธูปขอนะ กำลังไหม้นะครับ ไหม้เบิด อย่าว่าเป็น 18 อีกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไอ้ 18 หมอรวยก็สิเงือดคักอยู่แล้วนะครับ ก็สิเป็นบารมีองค์เพิ่นก็ได้นะครับ ครับ จะถ่ายทำเสนอเป็นแนวทางนะครับ เพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้าคักเข้าแน่นะครับ สถานที่นี้นะครับ เลขสามตัวสองเทื่อสามเทื่อแล้วนะครับ เข้ามาสองสามงวดแล้วนะครับ แล้วก็เลขสองตัวอีก ได้ยินข่าวหมอรวยก็มาถ่ายถึงสถานที่สืบหา มาแบ่งปันพี่น้องเอฟซีนะครับ ลองเบิ่งกันพี่น้องนะครับ อาจจะมีโชคก็ได้นะครับ เพราะบารมีปู่ย่าเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมองค์ท้าวเวสสุวรรณใหญ่ก่อนนะครับ ก่อนจะกลับไปเบิ่งธูปใหม่นะครับ หมอรวยพามาเบิ่งธูปท้าวเวสสุวรรณนะครับ มีเขาเจ้าจกไว้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น 151 บ่ครับ หรือ 737 นะครับนะ เพิ่นจุดไว้นะครับ บ่รู้ว่าไผจุดนะครับ ครับ องค์กันซะเถอะ ก็จะจุดไว้ครับ งาม องค์เพิ่นงามอีหลีนะครับเนาะ เจ้าก็จะมาเขียนชื่อมัดผ้าแดงไว้นะครับ ถือว่าเป็นพิธีขอเพิ่นบ่นะครับ นี่ มีเสียงซีซีพร้อมนะครับ คือบ่ครบลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ยังลูกบ่ครบตัวนี้ <laughs> ฟังบ่ครบเนาะนะครับ มันเลยก็เสียกหมุนอยู่ดอก แต่ว่าบ่ครบนะครับ บ่ครบก็เลยบ่กล้าหมุนนะพี่น้อง เลขบ่ครบทุกตัว โอ้ เพิ่นไปอยู่พุ้นนำเนาะ อยู่ถาดเนาะ อยู่ถาดเพิ่นนะครับ มันคือเลี้ยงดีแท้ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ให้ชมนะครับ สถานที่สวยงามครับ จัดประดับประดาสวยงามนะครับ เพิ่นคือเลี้ยงไว้จังซี่พี่น้อง เอา สิบ่แม่นงวดนี้แต่ติ เอา เพิ่นคือเลี้ยงไว้จังซี่นะครับ แปลกนะครับ เพิ่นเลี้ยงไว้จังซี่เด้พี่น้อง มันเพิ่นสิใบ้หวยเฮาติเหรอ คือว่า 348 จังซั่นนะครับ อาจจะเป็นโชคก็ได้นะครับ โอ้ ขอบารมีปู่นี่เด้อ ปู่ใหญ่นะครับ โอ้ เลยว่าสิหมุนก็เลยมาสังเกตอยู่พานนะครับ เป็นตัวเลขเลยพี่น้องนะครับ อาจจะเป็นโชคจากองค์ปู่ก็ได้นะครับ สวยงามนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวสิพาไปชมตัวเลขคือเก่านะครับ ที่เขาจุดไว้เมื่อกี้นะครับ เลขธูปนะครับ เดี๋ยวจะพาชมคาเฟ่เด้อพี่น้องนะครับ จะไปสั่งกาแฟกินเบิ่งอยู่นะครับ ถือว่าไปอุดหนุนเพิ่น อ้าว เลขงามพี่น้องเอ้ย 485 นะครับ เลข 485 เด้อพี่น้อง เลขที่หมอรวยจุดไว้เมื่อกี้นะครับ เลขธูปคือ 485 นะครับ ชัดๆ เลยเด้อพี่น้อง 485 นะครับ อ้าวนะครับ อ้าว องค์ปู่เพิ่นให้แล้วเด้อพี่น้อง 485 นะครับ ลองเบิ่งพี่น้อง หามีโชคมื้อวันนี้ก็ได้นะครับ ไปกันพี่น้องเด้อ พาไปคาเฟ่เพิ่นนะครับ ว่าแม่นเพิ่นปั่นกาแฟขายบ่ครับ สรุปนะครับ แนวทางของเลขน้านัยนะครับ องค์ปู่พญานาคเพิ่นว่าวันที่ 15 นะครับ จะบวงสรวงใหญ่นะครับ จะมีรถแห่พร้อมเด้อพี่น้อง เฮารอก่อนนะครับ เดี๋ยวหมอรวยจะมาตามให้นะครับ ในวันที่ 15 ของเลขปู่พญานาค เอารอก่อนนะครับ